เนี่ยใกล้หน้าฝนแล้วเนี่ยสำคัญมากเลยว่าน้ำจะรั่วไหมนะคะ ถ้าสมมติน้ำสาดไปแบบเนี้ยตรงร่องรอยต่อเอยตรงหลังคาเอยนะคะ น้ำจะทะลุเข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาหาคำตอบกัน
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
สวัสดีค่ะชาจาก Jiky House นะคะ วันนี้นะคะ เปิดตัวกันด้วยสายน้ำนะคะ เพราะว่าใกล้หน้าฝนแล้วนะคะ ลูกค้าหลายท่านก็จะต้องสงสัยแน่เลยว่าบ้านน็อคดาวน์ของเราเนี่ยจะกันรั่วไหมนะคะ จะซึมไหมยิ่งเป็นบ้านน็อคดาวน์ที่ประกอบจากโรงงานและใช้แผ่นไอโซวอลนะคะ หลายท่านเนี่ยกังวลมากเลยเรื่องรั่ว วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็เลยจะมาพิสูจน์ให้ดูกันว่าถ้าโดนน้ำแบบนี้นะคะ ฉีดเข้าไปอย่างเวลาน้ำสาดนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ น้ำฝนสาดอย่างเงี้ยแล้วมันจะรั่วมันจะซึมไหมเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ทีนี้เมื่อกี้นะคะนี่ก็เป็นตัวผนังบ้านน็อคดาวน์ของเรานะคะ ที่เราฉีดน้ำเข้าไป ทีนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยก็จะสงสัยมากแน่ๆเลยว่าผนังไอซ์วอลแบบนี้ปกติมันมีปัญหารั่วนี่แล้วของคุณจะไม่รั่วเหรอถ้าหน้าฝนแบบนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าของเราเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเราจะมีการทำตัวชายออกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อป้องกันน้ำฝนที่สาดเข้ามา และประเด็นที่สองนะคะ เราก็จะมีการใช้ซิลิโคนนะคะ เก็บงานในทุกๆฝั่งอยู่แล้ว แล้วข้างในนะคะ เราก็จะมีการปูสมาร์ทบอร์ดเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมเข้าไปค่ะ อ่าอันนี้นะคะก็เป็นด้านในนะคะของผนังที่เราฉีดน้ำเมื่อตะกี้นะคะ จะเห็นว่าตามรอยขอบเนี่ยไม่มีรั่วนะคะ ตรงด้านขอบขอบด้านล่างนี้ก็ไม่มีรั่วนะคะ เหตุผลที่ทำได้เพราะอะไรชูไหมคะ เพราะว่าเรามีการยาซิลิโคนนะคะ เก็บไว้ทั้งหมดเลยนี่ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้ผนังมันรั่ว นี่ก็เป็นเหตุผลนะคะ ว่าทำไมซื้อบ้านน็อคดาวน์กับ Jiky House แล้ว มั่นใจได้แน่นอนนะคะ ว่าไม่รั่วหนึ่งคือมีหลังคาที่ยื่นออกมานะคะ เพื่อป้องกันฝนสาดสองก็คือมีการยาแนวเก็บให้เรียบร้อยนะคะ และสามคือมีประกันรั่วซึมอีกหนึ่งปีเต็มค่ะ นี่นะคะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมซื้อบ้านน็อคดาวน์กับ Jiky House แล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่รั่วไม่ซึมนะคะ หรือว่าถ้ารั่วซึมนะคะ เราก็มีประกันรั่วซึมหนึ่งปีเต็มนะคะ หลายท่านนะคะ ถ้ามีคำถามตรงไหนก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาหรือสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีนายจ๋า